ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน พบกันอีกแล้วนะครับ กับหล่าเนสในรายการเหนือการรีวิวทางช่องเหนือการรีวิวและเราแปดแชร์นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีจังหวัดศรีสะเกษนะฮะ อยู่ที่ หลังจากที่เราไปดูน้องหอมแดงฮิปโปนะ ลูกฮิปโปตัวใหม่ ฮิปโปเฉยๆไม่ใช่ฮิปโปแคระนะครับ เราก็มองไปเห็นเรือเป็ดนะฮะ ซึ่ง มันเป็นความ ความฝันของวัยเด็กในวัยเด็กของเรามากที่อยากจะปั่นนะ วันนี้ก็เลยตัดสินใจมาปั่นให้มันแล้วนะฮะ <laughs> อ่ะอัตราค่าบริการก็คือ สามสิบ บาทต่อลำต่อครึ่งชั่วโมงต่อหรือ สามสิบ นาทีนั่นเองนะ เอ่อเดี๋ยวเราจะไปติดต่อแล้วก็ ใช้บริการนะฮะ สามสิบ บาทสำหรับ สถานที่ที่ให้ปั่นก็บรรยากาศดีนะครับ เป็นบึงที่อยู่รอบๆศูนย์ รักษาศูนย์อนุรักษ์และรวบรวมพันธุ์สัตว์ป่านะไอจุดที่หอมแดงมันอยู่นั่นแหละ โอเค ถ้าใครจะมาใช้บริการนะครับ ก็เตรียมเงินสดมาด้วยนะ เขาไม่รับโอนนะฮะ พอดีเราโชคดีที่ มี เขาเรียกอะไรนะพลเมืองดีช่วย <laughs> ช่วยจ่ายเงินสดให้แล้วเราก็โอนเงินให้นะ แล้วก็เอ่อตามมาตรฐานอะไรเนี่ย ตามมาตรฐานการ ลงเรือนะครับ พาหนะทางเรือก็คือต้อง <coughs> ใส่ชูชีพก่อนนะ เรือข้ามฟาก เรือข้ามคลองแสนแสบอะไรก็คือต้องชูชีพ <laughs> ตัวใหญ่จังเลย <laughs> ถ้าไม่ใหญ่ก็คือเล็กไปเลยอะ ไป ไปกันเลย <laughs> นี่เราเลือกสีเหลืองนะครับ เป็นสีแห่งความสุข <laughs> ไม่ใช่
ยังครับ
อึ๊บ
สามสิบนาที
โอเค <laughs> กลับมาตอน บ่ายสองครึ่ง ครับ ขอบคุณครับ
บ่ายสองสามสิบสอง
โอเค ไปเลย อ่ามันจะมีที่ปั่น
ไปข้างหน้าจะไปทางขวานะคะ ข้างหลังจะไปซ้าย
อ๋อ โอเค อ่ะ อ่ามีคันโยก โยกไปข้างหน้าไปทาง ขวา โยกไปข้างหลังไปทางซ้าย แล้วก็มีที่ปั่น ที่ปั่นนี่จะปั่นคนเดียว หรือว่าปั่นสองคนก็ได้นะ ผลัดกัน โยกหน้าหลัง <laughs> แข่งกันเนาะ ถ้ามาแบบว่าสองคนกับเพื่อนอะไรเงี้ย เย้ฝันที่เป็นจริง <laughs> ใส่เสื้อตัวใหญ่เกิน <coughs> เยอะมากเลยอะคนปั่นกันเยอะมาก <laughs> ข้อเสียก็คือเสียงมันค่อนข้างดังนะ คือถ้าจะมาแบบสวีทอะไรเงี้ย <laughs> คุยกันแบบโรแมนติกคือไม่ไม่ติดจ้ะมันดัง <laughs> คำเตือนก็คือ ตอนที่เราหยุดปั่นแต่เพื่อนยังปั่นอยู่อะ <laughs> ระวังอีนี่มันตีนะแข้งด้วยนะ น่าจะเจ็บอยู่นะ <laughs> แล้วก็ตอนที่หยุดปั่นนะครับหยุดปั่นแป๊บนึง หยุดหยุดหยุด คือแบบมีแหงหูมากเลย <laughs> เนี่ยอยากให้ตอนปั่นมันเงียบอย่างเงี้ย มันจะดีมาก <laughs> อ่าไป อันนั้นก็คือ ศูนย์รักษาและรวบรวมพันธุ์สัตว์ป่าที่เราเพิ่งไปดูหอมแดงมานะ อันนี้นกที่อยู่นอก ไหนวะ ไปแล้วอ่ะ เอาไหนอ่ะ มองไม่เห็น
อ่ะ นี่
อ๋อ โอเค นกที่อยู่นอกศูนย์อนุรักษ์สัตว์นะครับ แต่ว่าก็แปลกอยู่ แต่คนที่มาด้วยกันบอกว่านกเจ้า เป็นนกเจ้าธรรมดาธรรมดาเลย แล้วก็ไม่เคยเห็นหน้าตานกเจ้าใกล้ๆนะครับ อ๋อ ถามถึงความยากในการปั่นก็ไม่ได้ยากนะครับ
ไม่ได้
<laughs> คือเขาก็ออกแบบมาดีให้มันเป็น feel แบบทุ่นแรงอะนะ แล้วก็ เอ่อมือของเราเนี่ยก็สามารถไปทำอย่างอื่นได้ระหว่างที่ปั่นอยู่ เออวิวนี้ก็คือแบบสุดลูกหูลูกตาอยู่นะ ว่าไม่ได้ เสื้อชูชีพก็คือ จักซักจักสาดหรือบอก <laughs> มีความเหม็นกุยอยู่นิดนึง <laughs> สำหรับลักษณะของเรือก็จะมีอยู่สองแบบนะครับ เท่าที่สังเกตนะ แบบที่มีเสา เอ ก็คือมีเสาอยู่ข้างหน้า กับแบบที่โล่งอย่างนี้ นะ
เป็นแต่การรูปแบบ
เออ แบบที่โล่งๆอย่างนี้ก็คือไม่มีอะไรบัง ใช่ ไม่มีอะไรบังสายตาบังวิว แต่ว่าก็จะแดดนิดนึงนี่แบบนี้ <laughs> แบบนี้ ขาดำแล้วล่าสุด แต่แบบนั้นน่ะก็คือ มีเสาเอมาบังสายตา หัวทรงหัวสัตว์อะไรเงี้ยนะ เนี่ยเห็นไหม บังใหญ่มากอะ แต่ข้อดีก็คือไม่โดนแดดเยอะ เอออีกหนึ่งคำถามสุดฮิตนะ frequency ask question ก็คือนั่งได้กี่คนนะ เราไม่รู้เอาจริงอ่ะ แต่ว่าลำเนี้ยก็คือสี่คนผู้ใหญ่สามเด็กหนึ่ง ตอนนี้เรือใครเอียงเรือเรานี่แหละ มีผู้ใหญ่สามเด็กหนึ่งในนี้ สำหรับที่นี่เขามีการเลี้ยงปลาจำนวนมากใน ในทะเลสาบ แห่งนี้นะครับ <laughs> ซึ่งอ๋อทำไมไอ้นี่มันเอียง <laughs> ไอตัววัดระดับของกล้องวิดีโอ iPhone เอ่อซึ่งเราสามารถแล้วเขาก็ไม่ได้ห้ามในการที่จะซื้ออาหารมาให้ปลานะอ่าเราก็สามารถที่จะนำอาหารติดตัวมาด้วย แล้วก็ให้อาหารปลาแบบใกล้ๆอย่างนี้ได้นะ เอ่อสำหรับคนที่อยากมีกิจกรรมเพิ่มระหว่างที่ปั่นนะ เพราะว่าถ้าไม่คุยกันเนี่ยก็น่าเบื่ออยู่ <laughs> หรือว่าจะนำอาหารและเครื่องดื่มส่วนตัวมารับประทานบนเรือก็ได้เช่นกันนะครับ มีที่วางไว้ให้ กล้องเอา ศูนย์จุดห้า นะ โอ้สนุกจังเลย ปั่นเรือเป็ดครั้งแรกในรอบ สี่สิบ ปี ท่าเรือเป็ด นะสำหรับการแชร์ประสบการณ์ปั่นเรือเป็ดครั้งแรกนะครับ ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ ก็สนุกสนานเนาะแล้วก็ เอ่อ
กำลังกาย
อีกอย่างหนึ่งเออใช่ออกกำลังกาย อีกอย่างหนึ่งที่ อยากฝากเอาไว้ก็คือ อย่าปั่นเร็ว อย่าปั่นแรง เพราะว่ามันจะไปเท่าเดิมเสียแรงเปล่า
เรือ
<laughs> มันจะมี limit ความเร็วของเขาอยู่นะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะ เหมือนเดิมชอบไลค์นะครับ แชร์แชร์แคร์ sub ครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ เรือเป็ดสนุกจังเลย